สวัสดีค่ะ ที่นี่คูโบต้าปิติแทรกเตอร์นะคะ วันนี้พบกับเซลออยนะคะ วันนี้เซลออยจะพาไปรีวิวรถรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะเซลออยจะพามาชมนะคะ ก็คือจะเป็นรถนะคะ รถเกี่ยวของเรานั่นเองนะคะ รุ่น DC-70G plus นะคะ เห็นสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าอย่าคิดว่าเป็นรถมือหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นมือสองจากคูโบต้าแม็กค่ะ รถคูโบต้านะคะ รถเกี่ยว DC-70G plus นะคะ คันนี้ประวัตินะคะ ตัวนี้จะเป็นรถผลิตของปี หกสาม นะคะ ซึ่งจะเป็นรถใช้งานอยู่ที่ สอง ปีนะคะไมล์อยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้สามารถสดได้ดาวได้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากดาวนะคะ ตัวนี้ก็จะดาวอยู่เริ่มต้นอยู่ที่ สามแสน บาทนะคะ ตัวนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสน บาท การผ่อนงวดเป็นยังไง การผ่อนงวดนะคะ ก็จะผ่อนงวดอยู่ที่ สอง ปีนะคะ จะมีงวดย่อยรายเดือนนะคะ เดือนละ สองพัน บาทนะคะ งวดใหญ่รายปีของเราจะแบ่งเป็นหก เดือนต่อหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือ หนึ่ง ปีลูกค้าจ่ายงวด สอง ครั้งนั่นเองนะคะ สอง ปีก็จะเป็นทั้งหมด สี่ งวดค่ะ รถคูโบต้าแม็กจากคูโบต้าปิติแทรกเตอร์ของเรานะคะ ก็คือจะ มีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการเรียบร้อยนะคะ ซึ่งจะรับประกัน งานนะคะ รับประกันรถนะคะ อยู่ที่ หก เดือนหรือ ห้าร้อย ชั่วโมงนะคะสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัวนี้เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องชุดใหญ่ หลังจากที่ลูกค้าซื้อไปก็คือพร้อมใช้งานนะคะ มีทีมงานทีมช่างนะคะ สอนเกี่ยวนะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องซื้อรถใหม่นะคะ ก็คือซื้อรถมือสองทางร้านเราก็สอนเกี่ยวค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าคูโบต้านะคะ จะเป็นรถทั้งมือใหม่ แล้วก็มือสองคูโบต้าแม็กหรือรถตามสภาพนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด เจ็ด หก เก้า เก้า สาม นะคะ หรือว่าติดต่อเข้ามาหาเซลออยก็ได้ค่ะ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ หก ห้า ห้า สี่ นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ที่เพจคูโบต้าปิติแทรกเตอร์ หรืออาจจะเป็น add ไลน์นะคะ แล้วก็ติดตามทาง YouTube นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เซลออยก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า